สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คาราเกอร์เห็นคล็อปในตัวชล็อตหลังเกมแดงเดือดเฉือนเชลซีลิเวอร์พูลกลับขึ้นสู่ตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากเฉือนชนะเชลซี2-1 ในเกมที่แอนฟิลด์แม้จะเป็นเกมที่อึดอัด และเต็มไปด้วยความกดดันสำหรับลิเวอร์พูลที่ต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วง 10 นัดติดต่อกันหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติอย่างไรก็ตาม ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเคอร์ติส โจนทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้า 3 แต้มสำคัญในบ้านได้สำเร็จชัยชนะครั้งนี้ ทำให้อาเนชล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ ชาวดัตช์พาทีมเก็บชัยชนะได้ 10 นัดจาก 11 นัดถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตในถิ่นเมอร์ซีไซด์ที่ยอดเยี่ยมเกินคาด การเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ชล็อตก็ทำได้อย่างน่าประทับใจ จนถึงตอนนี้กุนซือชาวดัตช์ประสบความสำเร็จในการสร้างทีมด้วยสไตล์ของตัวเอง และไม่พยายามเลียนแบบคล็อปแต่หลัดงอจากชัยชนะเหนือเชลซีเจมี่คาราเกอร์อดีตปราการหลังลิเวอร์พูลอ้างว่าเขาเห็นบางอย่างในตัวชล็อตต่อที่เริ่มคล้ายกับคล็อปแล้วชล็อตออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างร้อนแรง อดีตกุนซือเฟเยนูร์ดเริ่มต้นได้ดีกว่าผู้จัดการทีมคนใด ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลในเกมกับเชลซีชล็อตแสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจกับชัยชนะมากแค่ไหน คาราเกอร์บอกว่าเขาเห็นชล็อตแสดงอารมณ์ร่วมข้างสนามแบบที่คล็อปน่าจะภูมิใจ เขาไม่ได้แสดงอารมณ์มากเท่าคล็อป แต่เขาก็อินกับเกมในวันนี้ คาราเกอร์กล่าว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้สัมผัสบรรยากาศแบบแอนฟิลด์และลิเวอร์พูลก็อยู่ภายใต้ความกดดัน คุณเห็นปฏิกิริยาของเขาตอนที่นูเยสโดนตัดสินฟาวล์คุณจะเห็นว่าเขาอินกับเกมมาก และแสดงให้เห็นถึงลักษณะบางอย่างของเจอร์เก้นคล็อปแต่เขาเป็นผู้จัดการทีมที่แตกต่างออกไป คาราเกอร์กล่าวเสริม และผมคิดว่าสิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลกำลังสนุกในตอนนี้คือเขาไม่ได้พยายามเป็นคนอื่น หรือเล่นตามบทบาทใดๆ เขาเป็นตัวของตัวเอง และเขาเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม คาราเกอร์พูดถูกชล็อตทำได้ดีมาก ในการเป็นตัวของตัวเอง และแทบจะตรงกันข้ามกับคล็อป ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่สโมสรอในขณะที่คล็อปประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้พลังอารมณ์ของแฟนๆลิเวอร์พูลชล็อตกลับพยายามทำให้ทุกอย่างดูสงบ และไม่หวือหวาอย่างไรก็ตามสิ่งนั้นเปลี่ยนไปในเกมกับเชลซีเมื่อกุนซือลิเวอร์พูลแสดงด้านที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงเวลาที่คาราเกอร์พูดถึงเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมเมื่อดาร์วินนูเยสโดนใบเหลือง จากการปะทะไหล่กับเรนาโตไวเอกาแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่นูเยสจะหัวเสียกับการตัดสินแบบนี้แต่มันค่อนข้างน่าแปลกใจที่เห็นชล็อตคุกเข่าลงด้วยความโกรธเมื่อกล้องแพนไปที่เขาแสดงให้เห็นถึง passion และความมุ่งมั่นในชัยชนะแน่นอนว่าชัยชนะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแต่การแสดงออกถึงอารมณ์ร่วมแบบนี้นี่เองที่จะช่วยทำให้แฟนๆหลงรักอาเนชล็อตมากยิ่งขึ้น นักข่าวสกายสปอร์ตเชื่อว่าอาการบาดเจ็บของดิโอโกโชตาอาจถึงขั้นกระดูกซี่โครงหักหรือร้าว และอาจต้องพักยาวหลายเดือนหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้2-1 และเก็บ 3 คะแนนจากเกมนัดนี้ได้อย่างหวุดหวิดและกลับมาขึ้นนำเป็นทีมจ่าฝูงได้อีกครั้งโดยมีแต้มนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 อยู่ 1 คะแนนโดยชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ทีมหงส์แดงต้องสังเวยดิโอโกโจต้ากองหน้าของทีมที่กำลังฟอร์มดีหลังจากที่ตัวของเขานั้นเข้าปะทะหนักกับนักเตะเชลซีจนได้รับ บาดเจ็บโดยดิโอโกโชต้าได้รับบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับโทซิน อาดาราบิโยในช่วงต้นเกมแม้ว่าในตอนแรกนั้นทุกคนต่างคิดว่าโจต้านั้นไม่น่าจะได้รับบาดเจ็บมากเท่าไหร่นักจากจังหวะดังกล่าวนี้แต่หลังจากนั้นอีก 6 นาทีโจต้าก็ฝืนกับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ไม่ไหวจนต้องขอให้มีการเปลี่ยนตัวและอาริซาลอตก็ส่งดาวินนูเยสลงเล่นแทนที่ของเขาในทันทีโดยหลังจบเกมทางด้านของวินนี่โอคอนเนอร์นักข่าวจากสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นล่าสุดว่า มีความเป็นไปได้ที่ดิโอโกโชต้าจะได้รับบาดเจ็บหนัก ผมเห็นเขากุมที่บริเวณท้องน้อยและซี่โครงของเขาอยู่ตลอดเวลาแน่นอนว่า เราทุกคนกำลังกลัวว่าโจต้าอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นกระดูกซี่โครงหักหรือไม่ก็อาจจะเป็นอาการซี่โครงร้าวและไม่ว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ผลออกมาเป็นแบบไหน แต่อาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงนั้นถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและตัวของเขานั้น อาจจะกำลังสุ่มเสี่ยง ให้ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ 2-3 เดือนเลยก็เป็นไปได้ผมได้ยินอาเน่ซาลอตออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า ยังไม่รู้อาการบาดเจ็บของโจต้าแต่อย่างใดและจำเป็นจะต้องมีผลการตรวจสอบทางการแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งถึงจะทราบอาการบาดเจ็บที่ชัดเจนของโจต้าแต่สำหรับผมแล้ว ถ้ามองตามประสบการณ์ของผมนั้นผมมองว่าโจต้าอาจจะมีอาการกระดูกซี่โครงร้าวจากการปะทะกับโทซินอาดาราบิโย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับลิเวอร์พูลมากจริงๆถ้าหากพวกเขาต้องเสียโจต้าไปนานหลายเดือนอย่างไรก็ตามเราจำเป็นจะต้องฟังผลการตรวจสอบอาการบาดเจ็บ จากทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลให้แน่ชัดเสียก่อนเพราะมันอาจจะเป็นเพียงแค่อาการจุกหรือบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นถ้ามองในแง่ดีแต่สำหรับนักเตะที่จะเข้ามาแทนที่ของโจต้านั้นก็คือดาวินนูเยส และด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นขวาของเขานั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มการเล่นที่สะดุดลงไปก็เป็นไปได้ ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลควรที่จะช่วยกันลุ้นและขอให้อาการบาดเจ็บของโจต้าไม่ร้ายแรงตามที่ผมคาดเดาเอาไว้ก็แล้วกัน สื่อดังยืนยันเรอัลมาดริดจะไม่ยื่นซื้อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวแต่จะรอสอยฟรีช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่าสโมสรลิเวอร์พูลที่ตอนนี้อาจจะได้รับข่าวดีเล็กน้อยที่เกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นยังคงเป็นทีมที่เฝ้าจับตาสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นรู้ดีว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับแบ็คขวารายนี้ ให้ได้อย่างไรก็ตามทีมของพวกเขานั้นก็ไม่รีบร้อนที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่อย่างใด เช่นเดนิยอวากัน อย่างไรก็ตามทางด้านของเดลี่สตาร์สื่อในอังกฤษก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าสโมสรเรอัลมาดริด ยักษ์ใหญ่ของสเปนนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นจะไม่ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม ที่จะถึงนี้แต่อย่างใดแน่นอนว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นเชื่อมั่นว่าทีมของพวกเขานั้นจะสามารถคว้าตัวรองกัปตันทีมหงส์แดงรายนี้เข้าสู่ทีมได้แบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเรอัลมาดริดจึงไม่มีความคิดที่จะต้องจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวเพื่อคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้เร็วขึ้น 6 เดือนแต่อย่างใด เพราะเป็นการเสียเงินที่ไม่คุ้มค่าแต่อย่างใด โดยตามรายงานข่าวที่ออกมานั้นระบุว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นยังคงเป็นเป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดอยู่เหมือนเดิม และการคว้าตัวเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวนั้น ก็ยังคงเป็นแผนที่ทีมของพวกเขานั้นได้เตรียมเอาไว้แล้ว และไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแผนคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เข้าสู่ทีมให้เร็วยิ่งขึ้นนอนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ แต่อย่างใดแม้ว่าเรอัลมาดริดนั้น มีความต้องการเป็นอย่างมาก ที่จะต้องหาตัวแทนในตำแหน่งแบ็คขวาเข้าสู่ทีม โดยด่วน เพื่อแทนที่ของดานีกาบาคารที่ได้รับบาดเจ็บหนัก และต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลก็ตามที โดยสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับเรอัลมาดริดในตอนนี้คล้ายคลึงกับสถานการณ์ของคิเลียน เอ็มบัปเป้เมื่อฤดูกาลที่แล้วแบบไม่มีผิดเพียงนั่นก็คือเรอัลมาดริด จะไม่ยื่นข้อเสนอช่วงตลาดหน้าหนาว และรอให้เอ็มบัปเป้หมดสัญญาและคว้าตัวเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวแต่เรอัลมาดริด จะมีการเจรจาและตกลงกับนักเตะเอาไว้ล่วงหน้าในช่วงเดือนมกราคม เพื่อให้แน่ใจว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเชื่อได้ว่าในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้น จะเป็นการย้ายทีมที่เหมือนกับเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนและลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ